สวัสดีครับ ในการพูดคุยครั้งนี้เราจะมาลองเออสำรวจเรื่องการสื่อสารที่มันไม่ได้มีแค่คำพูดนะครับ แต่เป็นพวกภาษากายหรือพฤติกรรมต่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ๆ ครับ เรามีข้อมูลมาจากบทความอ่านใจคน สิบเอ็ด ข้อคิดจิตวิทยาสังเกตพฤติกรรม ซึ่งเอ่อก็รวบรวมข้อสังเกตไว้เยอะเลย
น่าสนใจค่ะ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจสัญญาณพวกนี้มากขึ้น ไม่ใช่ว่าจะไปจับผิดใครนะครับ แค่เรียนรู้สัญญาณที่เอ่อน่าสนใจที่คนเราอาจจะส่งออกมาโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ เป็นการเพิ่มความเข้าใจในการสื่อสารเนอะ
ใช่ครับคำถามคือสัญญาณพวกนี้มันเชื่อถือได้แค่ไหน แล้วเราจะใช้มันทำความเข้าใจกันได้ดียังไงบ้าง
อือฮึ
มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เอาเรื่อง basic basic ก่อน เรื่องสายตากับรอยยิ้ม ในข้อมูลบอกว่าการหลบสายตาเนี่ยข้อ หนึ่ง อาจจะแปลว่าโกหก
อืม
หรือรอยยิ้มที่ดูไม่ธรรมชาติไม่ถึงตาข้อ สาม ก็อาจจะหมายถึงการเอ่อเสแสร้ง เรื่องพวกนี้ได้ยินบ่อยนะครับ
ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อยมาก แต่เอ่อสิ่งที่น่าสนใจคือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะคะ การหลบตาเนี่ยบางทีก็อาจจะแค่ประหม่า
อ๋อครับ
หรือบางทีก็เป็นเรื่องวัฒนธรรม หรือบุคลิกส่วนตัวก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นว่าต้องโกหกเสมอไป
จริงด้วยครับ
ส่วนรอยยิ้มเนี่ย อืม ทางจิตวิทยาเขาก็จะแยกนะคะ รอยยิ้มจริงใจที่มันจะใช้กล้ามเนื้อรอบดวงตาด้วย กับยิ้มแบบ อืม ยิ้มตามมารยาทที่ใช้แค่ปาก
ครับครับ
ข้อมูลเขาก็เตือนว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปค่ะ คือบริบทนี้สำคัญมาก ๆ เลย
นั่นสิครับ และนอกจากท่าทางก็มีเรื่องคำพูดด้วย ที่เขาบอกว่าคนที่แบบอยู่ๆก็พูดเยอะผิดปกติ ข้อ ห้า
อือหือ
อาจจะกำลังพยายามกลบเกลื่อนอะไรบางอย่าง หรือการตอบคำถามช้าๆ ข้อ แปด อาจจะไม่ใช่เพราะคิด แต่กำลัง เอ่อ แต่งเรื่องอยู่
ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ การพูดมากหรือน้อยไป หรือจังหวะการตอบเนี่ย มันอาจจะเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าภาระทางปัญญา
ภาระทางปัญญา
ค่ะ คือการสร้างเรื่องโกหกเนี่ย มันต้องใช้สมองใช้พลังงานเยอะกว่าการพูดความจริง
อ๋อครับ
มันก็เลยอาจจะแสดงออกมาเป็นการพูดติดๆขัดๆ ตอบช้า หรือบางทีก็พูดเยอะๆไปเลย เพื่อซื้อเวลา
อืม
อื่นๆ บ้าง
อย่างการจับแขน จับคอ หรือว่าลูบผมตัวเองบ่อยๆ ข้อ สี่ อันนี้เขาว่าอาจจะแสดงว่าไม่สบายใจหรือเครียด
ค่ะ พฤติกรรมพวกนี้เอ่อมักจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม adapters คือเป็นพฤติกรรมปรับตัว
อะแดปเตอร์
ใช่ค่ะ ร่างกายมันทำไปเพื่อปลอบตัวเองเวลาเจอสถานการณ์ที่แบบตึงเครียดไม่คุ้นเคย มันเป็นการตอบสนองต่อความรู้สึกข้างในได้เหมือนกัน
ครับ
แต่แน่นอนบางคนก็อาจจะติดเป็นนิสัยเฉยๆก็ได้ ไม่ได้เครียดอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อ งั้นก็ต้องดูเทียบกับปกติของเขา
ใช่เลยค่ะ การสังเกตการเปลี่ยนแปลงจากพฤติกรรมปกติอาจจะให้ข้อมูลได้ดีกว่า
มีข้อที่ผมว่าแปลกดีคือเรื่องทิศทางของเท้าครับ ข้อ สอง ที่ว่าเท้ามันจะชี้ไปทางที่คนนั้นอยากไปจริง ๆ หรือสนใจจริง
อ๋ ค่ะค่ะ
มันดูเป็นรายละเอียดเล็กน้อยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แนวคิดนี้มองว่าร่างกายส่วนล่างๆ เนี่ย เราอาจจะควบคุมมันได้น้อยกว่าส่วนบน
อือหือ
มันก็เลยอาจจะซื่อสัตย์กว่า คือถ้าคนคนหนึงอยากจะลุกไปจากตรงนั้นแล้ว เท้าเขาอาจจะเริ่มหันไปทางประตูแล้วโดยไม่รู้ตัว
โห
แต่ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ต้องระวังเหมือนกันค่ะ อาจจะมีปัจจัยอื่นเยอะแยะเลย
ครับ
แต่ในทางตรงกันข้ามนะคะ ข้อมูลก็พูดถึงท่าทีเปิดเผย อย่างการเปิดฝ่ามือเวลาพูด
อ๋อ ครับ อันนี้เห็นบ่อย
ค่ะ อันเนี้ยมักจะเชื่อมโยงกับความจริงใจความเปิดเผย อันเนี้ยน่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่คนรับรู้กันมากกว่าจะเป็นสัญชาตญาณจริง ๆ ค่ะ
แล้วพวกสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ ล่ะครับ อย่างคิ้วกระตุกตอนตอบคำถาม ข้อ เจ็ด หรือเสียงหัวเราะแห้งๆ ข้อ สิบ
อืม พวกนี้คือที่บางทีเรียกว่า micro expressions
ครับ
มันจะเกิดขึ้นเร็วมากค่ะ แบบแวบเดียว แล้วก็ควบคุมยาก มันอาจจะเผยความรู้สึกที่แท้จริงออกมาก่อนที่สมองจะทันรู้ตัว
อืม
แต่การจะจับสังเกตแล้วตีความให้แม่นเนี่ย เอ่อ ต้องอาศัยการฝึกฝน แล้วก็ต้องดูภาพรวมอื่น ๆ ด้วย ไม่ใช่แค่เห็นคิ้วกระตุกแล้วตัดสินเลย
ครับผม
เสียงหัวเราะแห้ง ๆ ก็เหมือนกัน อาจจะแค่พยายามคลายเครียด หรือกลบเกลื่อนความรู้สึกจริง ๆ ก็เป็นได้ค่ะ
ฟังดูแล้วสัญญาณต่างๆ ที่ว่ามานี้ก็มีประโยชน์นะครับ แต่ก็ดูซับซ้อนมีข้อยกเว้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วเราควรจะเอาไปใช้ยังไงดีครับ
หัวใจสำคัญเลยคือมองมันเป็นแค่ข้อมูลประกอบค่ะ ไม่ใช่ข้อตัดสิน
ข้อมูลประกอบ
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้ให้เครื่องมือสังเกต แต่ไม่ได้ให้สิทธิ์เราไปตัดสินใคร ข้อสังเกตอื่น ๆ อย่างเรื่องการเถียงเสียงดัง อาจจะสะท้อนความรู้สึกแพ้ข้างในข้อ หก หรือความเงียบผิดปกติข้อ สิบเอ็ด อาจจะแปลว่ากำลังคิดหนักไม่ใช่ดื้อ
อืม
ครับ พวกนี้ก็เตือนใจเราได้ดีค่ะว่า สิ่งที่เห็นภายนอกกับความรู้สึกข้างใน มันอาจจะไม่ตรงกันเสมอไป
อืม
การตีความต้องอาศัยความเข้าใจ ทั้งบริบท ความสัมพันธ์ แล้วก็นิสัยปกติของคนนั้นๆ ด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อคิดสำคัญจากเรื่องนี้ก็คือ การสังเกตพฤติกรรมภาษากายช่วยเพิ่มความเข้าใจได้จริง แต่ต้องระวังมากๆ อย่าเพิ่งรีบสรุป
ถูกต้องค่ะ และบางทีนะคะคำถามที่อาจจะน่าสนใจกว่าการพยายามไปอ่านใจคนอื่น
ครับ
คือการลองสังเกตสัญญาณเหล่านี้ในตัวเราเองดูบ้าง
อ๋อ หมายถึงสังเกตตัวเอง
ใช่ค่ะ การที่เราตระหนักว่า เอ๊ะ ตอนนี้ภาษากายเราเป็นยังไง น้ำเสียงเรากำลังสื่อสารอะไรออกไป มันอาจจะช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง แล้วก็สื่อสารกับคนอื่นได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้นก็ได้นะคะ
น่าสนใจครับ
ค่ะ แทนที่จะใช้ความรู้นี้ไปจับผิดคนอื่น ลองใช้มันเพื่อสร้างความเข้าใจ แล้วก็ปรับปรุงการสื่อสารของเราเอง แบบนี้น่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าในระยะยาวนะคะ